อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้มาจากบริษัทไหนครับผม
ครับผมมาจากไทยรัฐการเกษตรสาขาสังขะครับผม
อ่าไพรัชการเกษตรนะครับผมอ่าเกี่ยวกับรถไถ
ครับอันนี้ก็ ใช่ของเราก็ ใช่จำหน่าย
อันนี้รุ่นนี้ขายแบบไหนครับผม
ตัวนี้จะเป็นรุ่นสามสิบแรงม้าครับ
อ่าสามสิบแรงม้านะ
ใช่อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเกษตรกรไร่อ้อย
ครับผม
อันนี้ใช่ก็ อ่าที่นำไปใช้ก็สามารถเข้าร่องอ้อยได้เพราะว่าความกว้างตัวรถมันแค่หนึ่งเมตร
ครับผม ครับผม
ใช่เพราะอ้อยเขาบังคับปลูกเมตรสามสิบ อ่าอันนี้จะมีงาน
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเดินเดินมามามาทางนี้นะครับผม
ครับผม
อ่าแนะนำไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
อ่าได้ครับตัวนี้จะเป็นรุ่นอ่ายันมาโซลิดสามสิบแรงม้า
อ่ายันมาโซนิก
นะครับผมโซลิดสามสิบแรงม้าใช่
อ่าสามสิบแรงม้า นะครับผมนะ
ครับผมตัวนี้ราคาอ่าเฉพาะตัวรถก็อยู่ที่สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
อ่าสี่แสน
ก็ส่วนอุปกรณ์เนี่ยแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
ครับผม
ว่ามันก็มีหลายอย่างเนาะมีใบดัน อ่าผานพรวนโรตารี่อ่าเครื่องสางใบ เครื่องฝังปุ๋ยเครื่องฉีดยา
ครับผม
ครับผมแล้วก็โครงกันอ้อยก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ตัวนี้จะฟรีดาวสามชิ้น
ครับ
ถ้าชิ้นที่สี่ก็เดี๋ยวค่อยค่อยคุยกัน
ครับผม
ครับ
อ่าแล้วแล้วคันนี้ล่ะครับผม
อ่าในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง อาร์ ครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นในรุ่นของอ่าพี่น้องเกษตรกร
อ่าเป็นยันมานะครับผม
อ่าชาวนาอันนี้เหมาะสำหรับทำนา
อ่าเหมาะที่จะทำนานะครับผม
ใช่ ใช่ครับอันนี้จะเป็นรุ่นห้าสิบเอ็ดแรงม้า
ห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับผมนี่นี่นี่
ครับผม ตัวนี้ อันนี้ห้าสิบเอ็ดแรงม้าครับใช่อันนี้ก็โปรโมชั่นอ่าฟรีดาวแถมทองแล้วก็งวดใหญ่ส่งเดือนกุมภาหกเก้า
ครับผม
ใช่โปรโมชั่นดีๆสำหรับเกษตรกรชาวนาเราเลย
ครับผมอ่าถ้าสนใจนะเกษตรกรถ้าสนใจก็อย่าลืมนะ
ได้แถมทองด้วยนะครับแถมทองด้วย
อ่านี่เลย ฮะ
ฟรีดาวแถมทอง
<laughs> อ่าครับผมนี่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 นะไพรัชอ่าการเกษตรนะครับผมอายุ
ใช่ครับ การเกษตร ครับผมใช่
อ่า
ตอนนี้ที่สุรินทร์ของเราก็มีอยู่หลักๆสองสาขาส่วนสำนักงานใหญ่ที่สุรินทร์กำลังอ่าก่อตั้งสำนักงานอยู่
ครับผม อ่าครับผม
ก็คาดว่าน่าจะเป็นประมาณปีหน้า
ครับครับครับ
จะได้ ใช่ครับ ใช่ถ้าพี่น้อง
อันนี้ก็เพราะฉะนั้นก็เกษตรกรที่สนใจรถไถนะครับเกี่ยวกับรถไถอ่าใช้ในทางการเกษตรนะครับผมนี่อันนี้รุ่นใหญ่หน่อยนะครับผมอ่ายันมานะครับผมนี่
ใช่ ครับ
อ่าพร้อมที่จะลุยหน้านะครับสร้างรายได้ได้ให้กับเกษตรกรอย่างแน่นอนนะครับผม
ใช่โปรโมชั่นวันนี้ฟรีดาว
อ่าส่วนคันนี้ อ่าส่วนนี้ใช้ใน
อ่าเกษตรกรชาวไร่อ้อย
อ่าเกษ ตรกรชาวไร่อ้อยนะอาจจะเป็นคันเล็กมาหน่อยแต่ก็มีประสิทธิภาพในการเข้าร่องเนาะ
ครับ ครับผม
อ่านี่นี่นี่
หรือว่าพี่น้องท่านใดที่ทำสวนหรือว่าใช้ในครัวเรือนก็คันนี้ก็เหมาะเหมือนกัน
อ่าครับผม
ก็ไม่ใหญ่มากเหมือนกันกระทัดรัดแต่แรงแรงม้านี่เกินตัว
ครับผมอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ ครับ ก็ไม่มีใคร ทุเรียนนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ ปลูกแค่ปลูกแล้วตายปลูกแล้วตาย ยังไม่ได้กินเลยนะครับปลูกมาหลายรอบแล้ว